สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ที่ชื่อว่าคิดเขียนคุยซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลนะครับ คอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันจันทร์ที่ 22 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 วันนี้ให้ชื่อว่ามารผจญในอุ้งมือทักษิณ เนื้อหาใจความเริ่มต้นคุณรุ่งเรืองบอกว่าอย่างนี้ครับ เรื่องของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมาทำให้ระบบนิติรัฐ แล้วก็กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยนี่เปื่อยยุ่ยเลยนะครับ ก็นี่แหละครับมาจากการที่นักโทษรายนี้เนี่ยได้รับการปฏิบัติแบบ2มาตรฐาน โดยการเอื้อประโยชน์ของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ถึงแม้ว่าวันนี้ทักษิณชินวัตรจะได้รับการพักโทษโดยที่ไม่เคยติดคุกเลยแม้แต่วินาทีเดียว แล้วก็กำลังใกล้จะพ้นโทษในเดือนสิงหาคมซึ่งก็คืออีก4เดือนข้างหน้านี้นะครับ แต่คนที่จะเดือดร้อนแล้วก็ต้องรับเคราะห์กรรมแทนทักษิณชินวัตรก็คือบุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ทั้งข้าราชการในกรมราชทัณฑ์ ทั้งแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งมีคดีความที่ถูกร้องและก็อยู่ระหว่างการพิจารณาสอบสวนทั้งหมดเนี่ย24 เรื่องที่ศาลปกครองกลางแล้วก็ที่ปปช.เวลานี้สังคมไทยเราได้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าทักษิณชินวัตรกับครอบครัวตระกูลชินวัตรเนี่ยหลงแล้วก็เหลิงแสดงตนอย่างที่ไม่เคารพและก็เกรงใจใครทั้งนั้น เป็นเทวดาที่ยืนและก็เดินอยู่บนหัวของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ทักษิณชินวัตรไม่เคยสำนึก ทักษิณชินวัตรไม่เคยละอายใจกับสิ่งชั่วร้ายที่ได้เคยกระทำเอาไว้กับบ้านกับเมือง ได้รับการพักโทษให้กลับไปติดคุกเทียมที่บ้านจันทร์ส่องหล้า แต่ก็ปรากฏว่าหลักเกณฑ์เงื่อนไขของกรมคุมประพฤติมิอาจจะบังคับใช้กับนักโทษโคตรเทวดาคนนี้ได้ ทักษิณคิดจะไปไหนมาไหนก็ทำได้เหมือนกับสุจริตชนคนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นนักโทษนั่นแหละครับ เหาะเหินเดินอากาศด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปเดินเที่ยวห้างสรรพสินค้า ออกหน้ามารับแขกบ้านแขกเมืองแล้วก็เป็นนักโทษที่คนเปรียบเปรยว่าเป็นจอมโจรที่แม้แต่นายกรัฐมนตรีของประเทศนี้เนี่ย ยังจะต้องเข้าไปกราบเพื่อขอพรเลยนะครับ นักโทษคดีทุจริตประพฤติมิชอบโกงชาติโกงแผ่นดินผู้นี้เนี่ยไม่เพียงแต่จะเป็นนักโทษที่มีอภิสิทธิ์เหนือนักโทษคนอื่นๆอีก 200,000 กว่าคน ที่ถูกศาลพิพากษาตัดสินจำคุกด้วยกฎหมายฉบับเดียวกันเท่านั้น แต่ยังมีอภิสิทธิ์เหนือคนไทยอีกจำนวน70ล้านคนที่อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันกับทักษิณชินวัตรอีกด้วย ถ้าถามว่าเกิดคนไทยทั้ง70ล้านคนเนี่ย ประพฤติปฏิบัติเยี่ยงเดียวกันกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรหรือมี DNA ของตระกูลชินวัตรเนี่ยคำถามคือว่า แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้ครับ นายพุทธิพงศ์ปุณกันซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ย ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ในช่วงวันสงกรานต์ซึ่งสะท้อนภาพได้อย่างชัดเจนนะครับว่าอะไรคืออะไร พุทธิพงศ์บอกว่าอย่างนี้ครับ เรายืนอยู่บนจุดที่แบ่งฝ่ายกันระหว่างความถูกต้องกับความไม่ถูกต้องของบ้านเมือง การนิ่งเฉยดูดายกับกระบวนการยุติธรรมสองมาตรฐานประเทศ จะเดินหน้าต่อไปได้ยังไง ถ้ายังไม่มีคำตอบใดๆให้กับประชาชนอภิสิทธิ์ชนเทวดาต้องไม่มีในกระบวนการยุติธรรมของประเทศจะทำให้ประเทศล่มสลายสังคมอ่อนแอโจรก็จะเหิมเกริมเดินตัวใหญ่คับแผ่นดิน นี่แหละครับ พุทธิพงศ์ปุณกันโพสต์เอาไว้อย่างนี้ คุณรุ่งเรืองบอกว่าก็อย่างที่บอกในตอนต้นไปแล้วนะครับว่าคนที่จะเดือดร้อน แล้วก็ต้องรับเคราะห์กรรมแทนทักษิณชินวัตรเนี่ยก็คือข้าราชการในกรมราชทัณฑ์คือแพทย์พยาบาลในโรงพยาบาลตำรวจเพราะอะไรครับ เพราะว่านายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมซึ่งเป็นประธานพรรคไทยภักดีเนี่ยได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook เมื่อวานนี้ คุณหมอบอกว่าผมจะไปร้องปปช.กรณีที่มีการช่วยเหลือนักโทษป่วยไม่จริงและช่วยเหลือการพักโทษพร้อมกับหลักฐานสำคัญในวันจันทร์ที่ 22 เมษายนนี้ เวลา 10:30 น.คุณหมอโพสต์เอาไว้อย่างนี้แหละครับ นั่นก็หมายความว่าในวันนี้คือวันที่ 22 เมษายนเนี่ย นายแพทย์วรงค์ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นมือปราบคนโกงแล้วทำให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องกลายเป็นนักโทษหนีคดีจนถึงทุกวันนี้ รวมถึงรัฐมนตรีและข้าราชการประจำในกระทรวงพาณิชย์ต้องติดคุกจากคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวมาแล้วเนี่ยนะครับ คุณหมอจะไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติมกับปปช.เรียกว่าเป็นการตอกฝาโลงกรณีทักษิณชินวัตรหลังจากที่เคยยื่นไปแล้วก่อนหน้านี้ ข้าราชการที่จะต้องมีความรู้สึกร้อนๆหนาวๆแล้วก็อยู่ในข่ายนอกเหนือจากพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะข้าราชการการเมืองแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีบุคคลที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ นายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายณัฐีทองปราดผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร นายแพทย์วัชชัยมิ่งบรรเจิดสุขผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์ พลตำรวจโททวีสินเวชวิธานนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็พลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจปัจจุบันนี้ขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รายชื่อบุคคลดังกล่าวเนี่ยมีอยู่ในคำร้องที่มีคนไปยื่นต่อศาลปกครองกลาง แล้วก็ยื่นกับปปช.ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ยื่นว่าเข้าข่ายกระทำความผิดในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ จนเกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตในกรณีที่มีส่วนช่วยเหลือเอื้อประโยชน์ให้แก่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ให้ออกไปพักรักษาตัวนอกเรือนจำโดยไม่ต้องติดคุกจนกระทั่งได้รับการพักโทษ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยหนังชีวิตเรื่องทักษิณชินวัตร เกี่ยวข้องกับประเทศนี้เพียงแค่ฉากแรกของการปูเรื่องก็พอจะคาดเดาได้แล้วนะครับว่าความอเนจอนาถจากโศกนาฏกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าจะเป็นยังไง แค่7 เดือนที่ทักษิณชินวัตรกลับเข้ามาในประเทศไทยหลังจากที่หนีไปนานกว่า15 ปีเนี่ย ไม่เพียงแต่จะมีข้าราชการไม่เพียงแต่จะมีนักการเมืองที่ทอดตัวรับใช้อาจจะต้องติดคุกเท่านั้นนะครับ ความชิบหายวายป่วงที่เกิดขึ้นจากการบริหารประเทศของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่มีทักษิณคอยชักใยและบงการเนี่ยยังจะมีตามมาอีกหลายระลอก เงิน 500,000 ล้านบาทที่จะนำออกมาล้างผลาญตามโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนี่ก็คือความวิบัตินี่คือความชิบหายที่มองเห็นนะครับ เพราะว่าเงินก้อนมหาศาลจำนวนนี้เนี่ยจะไปเข้ากระเป๋าทุนใหญ่โดยที่ประชาชนต้องเป็นผู้แบกรับภาระหนี้สิน และที่สำคัญในภาวะสถานการณ์โลกซึ่งไฟสงครามกำลังขยายวงเนี่ยไม่สมควรอย่างยิ่งครับที่จะนำเอาเงินออกมาถลุงแบบล้างผลาญลักษณะแบบนี้ เพราะแค่เหตุการณ์สู้รบในประเทศเมียนมาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก แล้วก็มีชาวเมียนมาเนี่ยอพยพหนีภัยเข้ามาเป็นจำนวนมากในเวลานี้คนที่เดือดร้อนในเบื้องต้นพร้อมกับผู้อพยพก็คือประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยต้องตกอยู่ในสภาพเตี้ยอุ้มค่อมในการใช้เงินงบประมาณเพื่อดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเมียนมาเหล่านี้ ทั้งการจัดตั้งค่ายผู้อพยพอาหารการกินเครื่องนุ่งห่มและก็ยารักษาโรคโดยที่ไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์เนี่ยจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเมื่อไหร่ อีกเรื่องหนึ่ง ที่ถือว่า อยู่ดีไม่ว่าดี และก็กำลังเล่นกับไฟ เรื่องที่ว่านี่คือเรื่องที่พรรคเพื่อไทยจะเสนอกฎหมายแก้ไข การจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม พูดตรงๆเนี่ยนะครับก็คือจะให้ฝ่ายการเมืองเนี่ยมีอำนาจในการเข้าไปล้วงลูกการแต่งตั้งโยกย้ายแม่ทัพในกองของเหล่าทัพได้ ก็อย่างที่เคยบอกเอาไว้ในคอลัมน์นี้นะครับทักษิณชินวัตรเนี่ยกลับมาพร้อมกับระบอบทักษิณที่บริหารประเทศด้วยระบบทักษิโนมิกหรือประชานิยมแบบทักษิณ แล้วก็รวมศูนย์อำนาจบริหารราชการแผ่นดินแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นชนิดที่ว่าต้องล้วงลูกกองทัพได้ ติดตามกันต่อกันแล้วกันนะครับ